ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ทุกคนจะถูกแบ่งออกเป็นสามทีมเพื่อสู้กับข้า และในระหว่างสู้ข้าจะชี้แนะให้เห็นข้อบกพร่องของพวกเจ้า ฮั่วเหลิน ฟางหมิงถัง ลั่วเจียหนิง พวกเจ้าเป็นกลุ่มแรก ค่ะ ทักษะดาบวารีคดเคี้ยว เหมาะที่สุดสำหรับการป้องกันและสวนกลับ แล้วทำไมเจ้าถึงวิ่งเข้ามาเหมือนคนโง่ เจ้าเอาชนะโจหูได้ยังไงกัน และเจ้า เจ้าใช้หอกพิชิตภูผาได้ดี แต่เจ้าลังเลเกินไป เจ้าต้องคิดให้ดีๆ เทคนิคการฟาดฟันมังกรบินเป็นหนึ่งเดียวกับการเคลื่อนไหวที่หลากหลายที่สุด เนื่องจากรูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหว และตั้งเป้าไปที่จุดบอดของคู่ต่อสู้ แล้วโจมตี ถ้าไม่อย่างนั้น เจ้าจะมีจุดจบเช่นนี้ ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าได้พักผ่อน กลุ่มต่อไปก้าวออกมาข้างหน้า บ้าจริง เหมือนเมื่อวานเลย เจ้าสามคนเข้ามาเลย ทั้งที่เมื่อวานทำให้สาวกกว่าครึ่งถอนตัวแล้วแท้ๆ แต่คนที่เหลืออยู่ไม่กี่คนนี้ถูกล้างสมองโดยหลี่ฉีเย่ ข้ากลัวว่าจะไม่สามารถโน้มน้าวพวกเขาได้แล้ว ผู้อาวุโสโจ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ ท่านคิดว่าข้าไม่สามารถสู้กับสาวกพวกนี้ได้งั้นหรือ ท่านโปรดอย่าเข้าใจผิด ข้าน้อยผู้นี้อยู่ที่นี่เพียงทำตามคำสั่งของผู้อาวุโสโจเท่านั้น หลี่ฉีเย่พยายามที่จะปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขาผ่านวิธีการต่อสู้ และข้าคิดว่าเขาน่าจะมีความคิดดีๆบางอย่าง เอ่อ นายน้อย วิธีฝึกที่โหดร้ายเช่นนี้สามารถดึงดูดสายตาท่านได้อย่างไร น่าเบื่อ ข้าจะกลับละ นั่นเป็นความคิดที่ดี นายน้อย ข้าได้ส่งข่าวเพื่อเรียกน้องชายของข้าสองคนกลับมาแล้ว และการเพาะปลูกของพวกเขาก็เกือบจะพอๆกับของข้าแล้ว ตราบใดที่พวกเขากลับมา ชัยชนะของพวกเราก็คงจะไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> นายน้อยไม่ต้องกังวล หลี่ฉีเย่จะต้องแพ้พนันครั้งนี้อย่างแน่นอน ศิษย์พี่ ทำไมท่านถึงปล่อยให้เราอยู่ที่นี่แค่สามคน ผ่อนคลาย นี่ไม่ใช่สำหรับการฝึกพิเศษ ข้าใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการแก้ไขเทคนิคเหล่านี้เมื่อคืนนี้ ทักษะสามเล่มนี้ถูกแก้ไขให้เข้ากับลักษณะเฉพาะของพวกเจ้าสามคน ทักษะพวกนี้สำหรับพวกเจ้า นี่ นี่ยังเป็นทักษะหอกพิชิตภูผาอยู่อีกงั้นหรือ ศิษย์พี่ นี่ท่านจะให้พวกเราฝึกทักษะใหม่งั้นเหรอ หืม ไม่ใช่แค่ทักษะ แต่ยังรวมถึงแง่มุมของการฝึกฝนด้วยเช่นกัน ฟางหมิงถัง เจ้าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อและส่งเสริมคุณค่าของความยุติธรรม เจ้าจงรวมคุณสมบัติเหล่านี้ของเจ้าเข้ากับเทคนิคการต่อสู้ของเจ้า หลัวเจียหนิง เจ้าเป็นคนที่ฉลาดมาก ข้าคิดว่าเจ้าจะสามารถฝึกฝนทักษะนี้ด้วยความฉลาดของเจ้าได้ ส่วนหัวเหลิน เจ้าจงฝึกให้หนักขึ้น แค่นี้แหละ เดี๋ยวนะ ทำไมท่านไม่ชมอะไรข้าเลย หากไม่มีอะไรผิดพลาด เจ้าทั้งสามคนจะเป็นตัวแทนของข้าในการเดิมพันกับโจฮง อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ครับศิษย์พี่
ค่ะศิษย์พี่
เจ็ดวันต่อมา ว้าว สุดยอด ทั้งสามคนสู้กับศิษย์พี่ได้หลายกระบวนท่าเลยเมื่อเทียบกับเมื่อวาน ไม่เลว แต่ยังไม่ดีพอ ข้อบกพร่องของเจ้ามันใหญ่เกินไป เอ๊ะ ยังยืนอยู่ได้อีกงั้นหรือ ตอนนี้แหละ ทักษะดาบวาลีคดเคี้ยว การเปลี่ยนแปลงของมังกร <laughs> ทำได้ดี ทุกคนดูสิ ศิษย์พี่ถูกผลักให้ถอยหลังครั้งแรก เย่เย่ใช้ได้เลย พวกเจ้ายอดเยี่ยมมาก พวกเจ้าตื่นเต้นอะไร หากพวกเจ้าศึกษาวิธีที่ข้าแก้ไขให้ พวกเจ้าจะสามารถเข้าถึงระดับนี้ได้อย่างง่ายดายเช่นกัน เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
จำนวนสาวกที่กลับมาเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ ทุกคนจงฟัง ห้ามใครขยับ <laughs> ดูสิ โจหยวนไห่มันมาทำอะไรที่นี่ มันจะมาสร้างความวุ่นวายอะไรอีก หน่วยคุมกฎล้อมมันไว้ให้ข้า หลี่ชีเย่ เจ้าตามใจลูกศิษย์ของเจ้า และยังสนับสนุนให้พวกเขาฝึกวิชามาร มันเป็นอาชญากรที่ชั่วร้าย ตอนนี้เจ้าถูกจับได้แล้วว่ากระทำความผิดร้ายแรง ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมแพ้ล่ะ มันพูดอะไรไร้สาระของมันกัน ผู้อาวุโสโจผู้นี้ ผู้อาวุโสโจ ท่านกำลังเข้าใจผิดอะไรอยู่หรือเปล่า ศิษย์พี่ไม่เคยให้เราฝึกวิชามารใดๆเลยนะ หืม หุบปาก หยุดพูดไร้สาระ ถ้าไม่ได้ฝึกวิชามาร พลังของพวกเจ้าจะเพิ่มขึ้นเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโส ท่านเข้าใจผิดจริงๆ เราอาศัยวิธีการฝึกฝนที่ดัดแปลงโดยศิษย์พี่เท่านั้น เพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของเรา ข้าเพิ่งจะแก้ไขวิธีการฝึกฝน และทำให้มันคล้ายกับวิธีฝึกฝนแบบดั้งเดิมเล็กน้อย เมื่อเทียบกับการฝึกฝนแบบดั้งเดิม การเติบโตที่แก้ไขแล้วเหล่านี้ถือว่าช้ามาก ถึงแม้ว่าข้าจะไม่อยากฝึกทักษะดั้งเดิมเป็นครั้งที่สองก็เถอะ ทำไมหมิงเหลินถึงซ่อนทักษะการต่อสู้แบบดั้งเดิมไว้กันนะ มันส่งผลให้ลูกหลานเหล่านี้กลายเป็นคนโง่ไปหมด เจ้าโง่ ในฐานะผู้อาวุโส ข้ากังวลว่าเจ้าจะหลงทาง เจ้าเข้าใจไหม อืม เรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้น ใช่แล้ว น้อย ยังไม่ฟังข้าอยู่ดีใช่ไหม พวกเจ้าทุกคนถอยไปซะ มิฉะนั้น พวกเจ้าจะถูกลงโทษสำหรับการทรยศต่อนิกาย เฮ้ ศิษย์พี่ ไอ้แก่สกุลโจ แกประเมินตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า หวา